ซึ่งเคียวเป็นอุปกรณ์เฉพาะทาง ใช้สำหรับสวนที่ตกแต่งพื้นเรียบเรียบร้อยแล้ว หญ้าต้องรักษาระดับหญ้าไว้ให้ดี ไม่ควรจะสูงเกินหนึ่งไม้บรรทัด การใช้ของเขาเขาจะใช้วิธีการ ค่อยๆถูเกี่ยวไป ค่อยๆรักษาระดับเขียว เพื่อไม่ให้เสียสมดุล เพื่อจะค่อยๆตัดหญ้าให้ขาด อย่างเช่นหญ้าประมาณนี้ ก็จะค่อยเกาะออกไป มันไม่ใช่แรงฟัน ใช้แรงเกี่ยว ค่อยๆเกี่ยวออกไป หญ้าที่ไม่แก่เกินไปก็จะสามารถเกี่ยวได้ไม่ยาก เป็นอีหวดฝรั่ง ซึ่งใช้งานได้เฉพาะพื้นเรียบๆกับหญ้าที่รักษาระดับ ไม่สูงเกินเท่าหนึ่งไม้บรรทัด ถึงจะใช้งานได้สบาย ถ้าหญ้าแก่เกินก็จะเกี่ยวยาก ซึ่งมันเป็นอุปกรณ์เฉพาะทางของยุโรป แต่อันนี้แบบคนไทยทำเอง เขาทำ เอง ไปให้ช่างเขาตีให้ ผมก็เลยสั่งซื้อมา แล้วคมของเคียวเนี่ยเป็นคมแบบ เขินๆหน่อย ไม่ใช่คมแบบวีเหมือนมีดทั่วไป ซึ่งต้องรักษาระดับความชันของคม ให้มันเชิดขึ้นประมาณนี้ มันจะเชิดขึ้นของมันเอง ส่วนเราจะถือปกติ จะมีด้ามจับอยู่ด้านข้างตรงนี้ ซึ่งเขาจะค่อยๆรักษาระดับหญ้าค่อยๆเกี่ยวไปแล้วมันจะไปกองอยู่ทางข้าง ฝั่งซ้าย ถ้าคนถนัดขวา ซึ่ง เราจะสามารถเกี่ยวแล้วสามารถเอาหญ้านี้ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ โดยไม่ต้องใช้น้ำมัน ซึ่งก็มีประโยชน์ ในบางส่วนที่ไม่เหนือบ่ากว่าแรง ลืมบอกไป เคียวมีสองชนิด มีแบบหินเจียกับแบบใช้ค้อน มีทั้งยาวและสั้น แต่สีอันที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นแบบสั้นแบบเล็กสุด ความยาวนับตรงที่สันเนี่ยประมาณ 41 เซน แล้วจะเป็นแบบชุบแข็ง ซึ่งต้องใช้หินเจียปรับแก้มคม แก้มคมเคียวแบบหินเจียเนี่ยจะเน้นทางด้านล่างตรงนี้ ด้านล่างจะสำคัญกว่า ส่วนด้านบน จะเน้นนิดหน่อยไม่ให้แก้มคมมันนูน เราทำการเอาหินลับมีดเนี่ย เบอร์ละเอียดหรือว่าเบอร์หยาบเนี่ย ฝนตรงที่เปิดคม ตรงนี้ ตรงจุดเปิดคม ให้มันต่ำลงมาหน่อย ส่วนตรงด้านบนเนี่ย ก็รับให้มันเพียง หน่อย จะเน้นด้านล่างมากกว่า ให้มันเชิดหน่อย ให้มันสัมพันธ์กับหญ้าที่เราเกี่ยว หญ้าจะตัดขาดง่าย แล้วการฝนเนี่ยจะฝนในทางแบบนี้ เพื่อให้เกิดฟันตั๊กแตน แบบใช้ค้อนตีเนี่ย เขาจะใช้ค้อนในการแต่งคม เขาจะตีตรงคมตรงเนี้ย ให้มันเว้า แล้วเกิดความแข็งแรง แล้วมันจะคมกว่า มันจะเป็นฟันตั๊กแตนคล้ายๆเคียวแบบนี้ แต่จะต่างกันอยู่ เพราะเคียวแบบนี้มันจะกลับ แต่อันนี้มันจะไปเส้นไปทางหน้าอย่างนี้ ซึ่งความบางของแบบใช้ค้อนเนี่ย เทียบกับเคียวชนิดนี้ เคียวอันนั้นนะบางกว่าเยอะ ซึ่งมันอ่อนแอมาก ไม่แนะนำกับบ้านเรา ซึ่งใช้งานหนักไม่ได้ คือโดนอะไรของแข็งหน่อย มัน ก็บิ่นก็งอ ซึ่งแบบใช้ค้อนเขาจะชุบแข็งเฉพาะบริเวณแถวตรงยุดประกับตรงนี้ให้ไม่ให้มีการให้ตัว แต่เขาจะไม่ได้ชุบแข็งเฉพาะบริเวณจากต้นตรงนี้ไปถึงปลาย การตัดหญ้านั้น ก็จะใช้คู่กับคาด และเคียวเล็ก ส่วนนี้เอาไว้เก็บงาน ตามซอกตามมุม ซึ่งเป็นเคียวธรรมดาบ้านเรา ส่วนคาดเนี่ยเราจะใช้ตอนที่หลังจากเราเกี่ยวเสร็จ เราต้องคาดออกเลย หลังจากต่อไปถ้าเรากลับมาเกี่ยว มันจะเกี่ยวยากขึ้น ซึ่งเราต้องคาดออก หญ้าที่เราจะตัดจะเป็นหญ้าชนิดแบบ เป็นต้นตั้งแล้วไม่แข็งเกินไปไม่แก่เกินไป ซึ่งจะออกมาพอดีพองามประมาณ1ไม้บรรทัด ซึ่งจะเป็นชนิดหญ้าที่ผมคิดว่าจะตัดดีสุดก็น่าจะเป็นหญ้าดาวกระจายไต้หวัน ข้อดีคือตัดง่ายไม่แข็งเกินไป แต่ข้อเสียในเวลามันเป็นดอกมาเนี่ยมันแห้งเป็นเกสรอย่างเงี้ย คือจะชอบติดขากางเกงมาก แต่ดอกไม้ชนิดนี้ผึ้งกินดีมาก ผึ้งชอบกินได้น้ำหวานเร็ว แถมไม่ต้องดูแลอะไรหญ้าโตเร็วมาก คือลักษณะถ้าเกิดว่ามันไม่แก่มันจะตั้งต้นพอดีเลย เวลาเกี่ยวเนี่ย มันจะเกาะออกมาได้พอดี คือการใช้งานก็สรุปมีแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีครับ